สวัสดีครับ วันนี้ ThisisGame Thailand อยู่กับ Ragnarok V Return นั่นเองนะครับ โดยตัวเกมยังอยู่ในช่วงของ CBT นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะทำการเปิด โอ บี ที ก็ต้องติดตามกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับเบื้องต้นนะฮะ เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ตัวเกมจะให้เราสร้างตัวละครนะครับ โดยการตั้งชื่อก่อนนะครับ ถ้าเกิดชื่อไหนถูกใจให้รีบจองไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแย่งนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางตัวเกมเนี่ยก็จะให้เราเข้าสู่โหมดฝึกสอนนะครับผม โดยโหมดฝึกสอนเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ก็จะเป็นการเล่นมุมกล้องนะครับ การหมุนฉากนะครับผม นี่หมุนฉาก จากนั้นนะฮะตัวเกมให้เราสร้างตัวละครนะครับขึ้นมานะครับ โดยที่ไปตู้เสื้อผ้านั่นเอง โดยที่จะมีให้เลือกทรงผมนะครับ เลือกตา เลือกหมวกที่จะต้องใส่นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกไปนะครับ ดวงตาเป็นยังไง เลือกสีผมนั่นเองนะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะฮะ ก็ทำการกดยืนยันนะครับว่าเราจะแต่งตัวแบบนี้นั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยทางตัวละครเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะ แล้วเขาก็จะส่งเรามาที่เมืองพอนเทล่าเพื่อเป็นนักผจญภัยนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่นะฮะทำ quest ครับผมทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเก็บเงินเก็บ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนคลาสตอนที่เลเวลสิบนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทำ quest ไปรัวๆครับผม เพื่อที่จะได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเร็วมากกว่าที่จะแบบลัดไปตีมอนเลยนะครับ ตัวเกมก็จะสอนในระบบต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill นะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยเลือกที่เมนูไหนจัด skill ทำอย่างไรนะครับผมอ่ามีการลากเข้ามาเพื่อการติดตั้ง skill อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี quest เนี่ยระหว่างทางตั้งแต่เลเวลหนึ่งเนี่ยจนเลเวลสิบเนี่ยมีค่อนข้างเยอะแต่ว่าผมจะตัดมาให้เห็นคร่าวๆนะครับผมว่ามี quest ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนี่ยอย่างสำเร็จ quest ปุ๊บเราก็จะได้เงินได้ทองได้ อี เอ็กซ์ พี มานะครับผม จากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ อี เอ็กซ์ พี มาแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะไปอยู่ในส่วนของ Kafra Shop นั่นเองนะครับ ก็จะมีของให้เลือกใช้มากมายนะครับ แล้วก็เมนูถัดไปเป็นเมนู Event นะครับอ่าแล้วก็มี อาร์ โอ Shop นะครับผม นี่มีของให้เลือกซื้อ แล้วก็จะเป็นพวกการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ กล่องจดหมายนะฮะ กระเป๋านะครับผมว่าจะมีอุปกรณ์อะไรติดตั้งบ้างนะครับผม แล้วก็เมนู skill ที่จะอยู่ทางด้านขวาบนนั่นเองนะครับ แล้วก็เมนูอื่นๆเนี่ยก็จะปลดล็อกตามเลเวลนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สามสิบ อะไรก็ว่าไป เบื้องต้นจะปลดล็อกแค่ สัตว์ขี่นะครับ แล้วก็ทหารรับจ้างแล้วก็ quest กล้องถ่ายรูปประมาณนี้นะครับผม ซึ่งต้องขออธิบายตรงนี้เป็นไกด์คร่าวๆเผื่อใครที่จะเป็นมือใหม่ต้องการก้าวเข้ามาสู่โลก Ragnarok V Returns นะฮะ จะได้เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ ส่วนท่านอื่นเนี่ยอาจจะคล่องแล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะได้สัมผัสกับเกมแนวนี้มากันบ้างแล้วนั่นเองนะครับผมนะฮะ จากนั้นเนี่ย เราก็ไปเก็บ quest รัวๆครับ โดยตอนนี้ที่ทางทีมงานได้นำเกมนี้มาทดสอบนะก็ทดสอบบนเครื่อง iPhone สิบห้า Plus นั่นเองนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะลื่นไหลพอสมควรนะครับผม นี่ยังปรับไม่สุดนะ เออ อันนี้ปรับแค่แบบปกตินะครับผม นี่
Did you make some friends?
เราก็ทำ quest ไปฮะ เราก็จะมีนางฟ้านะครับ เป็น fairy
So adventuring alone,
มาสอนเราตลอดทางนะครับ ว่าจะมี quest อะไรบ้าง อันนี้ก็ quest ที่ สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้ครับผม ก็จะเป็นการเลือกทหารรับจ้างนั่นเองนะฮะ มาช่วยเราต่อสู้นะครับผม นะแล้วก็เลือกที่เมนู
Click the mercenary.
มาที่เมนูทหารรับจ้างนะจ๊ะ แล้วก็
That you own.
กดไปที่ Summon เขาก็จะโผล่ออกมาช่วยเรานั่นเองนะครับผม ส่วนตัว quest เนี่ยต้องบอกเลยว่าก็จะมีทั้ง quest หลัก quest รองเงี้ยเราก็ทำไปก่อนนะครับทำ quest ไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปตีเจ้า lunatic ไปนี่แน่ตีมันเข้าไปครับผมตีให้เสร็จปุ๊บได้ อี เอ็กซ์ พี มา แจมกันได้นะฮะพอแจมปุ๊บเนี่ย การตีตัวมอนให้ตายที่สะสมเนี่ยมันก็จะตามไปด้วยนะฮะมันไม่ต้อง last kill แล้วก็จะได้ นับจำนวนไม่ใช่นะครับต่อมาก็จะเป็นรางวัลเกี่ยวกับสัตว์ขี่นั่นเองนะก็จะมีปิโกปิโก้ให้เลือกขี่สองสีนะครับผมอ่าก็เป็นสัตว์เลี้ยงด้วยขี่ได้ด้วยนะครับผมก็คือเขาเรียกว่า combo มาเลยนะครับผม
Click the menu.
นี่ ก็เลือกซะติด
You can summon pet.
ตั้งให้เรียบร้อยนะฮะ
Click the pet icon.
พวกสัตว์พวกนี้ก็ต้องมีการกิน
Gather the essence of the pet.
อาหารด้วย
You can also increase their Moreover, you can a summon pet.
เลี้ยงเขาให้ดีแล้วก็ summon เขาออก มา นะครับผมอ่าแล้วก็ขี่ได้เลย
Also, you can ride on a pet.
นะครับผม นี่ เราก็ไปลุยเก็บ quest ให้เรียบร้อยครับผมเก็บจนให้เลเวลสิบนะครับผมก็หลังจาก quest ปิโกปิโก้เนี่ย เรียบร้อยแล้วเนี่ยไปคุยกับคาฟ้าอีกสักตัวหนึ่งก็เลเวลสิบพอดีครับ นี่แล้วก็ไปวิหาร ไปหา Valkyrie
Welcome.
เพื่อที่จะ
This is the place for you.
ขอ เปลี่ยนคลาสนะครับ คลาสก็จะมี ตามที่
Adventurer, I
เราคุ้นเคยแหละนะครับผมก็จะมี ตั้งแต่
I am here to help you.
นักดาบ
Little heart,
นะครับ
we must find the hero who will stop the world's destruction.
โจร นักธนู นักเวท Acolyte พ่อค้า Acolyte เรียกอะไรนักบวชเออแล้วก็พ่อค้านะครับก็จะมี ให้เลือกนะครับส่วนตัวผมเนี่ยชอบ สายโจรนะครับนี่ก็แต่ละตัวที่เรา รีวิวเนี่ยเราก็สามารถดู skill เขาได้นะครับว่าจะชอบตัวไหนมี skill อะไรบ้างนะครับผมเมื่อกดชอบเมื่อชอบแล้วไม่ใช่กดชอบเมื่อชอบแล้วเนี่ยกดโอเคนะครับผมและเขาก็จะส่งเราไปหา เอ็น พี ซี ของอาชีพนั้นๆนะฮะเพื่อทำการทดสอบนั่นเองนะครับผมนี่วิ่งไปหา เอ็น พี ซี ของเราเป็นโจรเนี่ยเราสายโจรก็ไปเจอ เอ็น พี ซี สายโจรนะครับเขาจะให้เราไปตี monster นะครับสิบตัวมาให้เขานะครับผมล่ามาเออแล้วก็ตีไปโป๊ะปะโป๊ะปะไปให้ครบสิบนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับตีไป บอลลิงเอยลูนาติกอะไรใครอยู่ใกล้ตีให้หมดนะครับไม่สนใจว่าลูกใครนะครับผม
Making sound of footsteps.
พอตีเสร็จแล้วมาคุยกับเขาเขาก็บอกว่าเออ งั้นไปล่า
Stay safe until we meet next time.
หมูป่ามาให้อีกตัวนึงแล้วกันนะฮะ เมื่อเราไปล่าหมูป่าแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งเราไปเออไปตีหมูป่ามาให้หน่อยนะครับผมนี่ไปกดไป auto quest ไปวิ่งไปปึ้งปึ้งปึ้งนะครับไปตีเจ้า Savage Horn นะครับ ตีเสร็จเจ้าตัวนี้เนี่ยเราก็กลับไปยืนยันกับเขาอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยฉันฆ่าเรียบร้อยแล้วนะเออสำเร็จแล้วช่วยส่งฉัน ไปเป็นโจรสักทีเถอะนี่ อ่ะโอเคตีเรียบร้อยแล้วเนาะไปไปเป็นโจร
Spotted by your enemy.
นะครับยืนยันใช่ไหมไม่ลังเลนะอ่ะเราก็กดเลือกเลยครับดู skill ก่อนได้นะฮะดู skill เสร็จปุ๊บพอใจแล้วกดโอเคเข้าไปครับเขาก็จะส่งไปหา Valkyrie นะครับเพื่อที่จะไปเปลี่ยนอาชีพนั่นเอง นะครับนี่เราก็กลับมาที่วิหารอีกครั้งนะฮะมาคุยกับ Valkyrie ครับผม เพื่อเปลี่ยนอาชีพ เพียงเท่านี้ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนอาชีพไม่ซับซ้อนนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจในอาชีพอื่นๆว่าจะ ง่ายดายเหมือนสายโจรไหมนะครับผมก็ลองไปดูกันนะครับส่วนภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็ค่อนข้างมีความแตกต่างจากภาคอื่นๆนะครับแล้วก็มีการจัดเรียง ยู ไอ ที่ใช้งานง่ายนะครับไม่ซับซ้อนดูง่ายเลยทีเดียวนี่แล้วก็ action ต่างๆก็ smooth ดีนะครับก็ ฝากกันไว้ครับสำหรับเกม Ragnarok V Returns นะครับ เพื่อนท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดตามนะครับข่าวสารของทางตัวเกมไว้ด้วยนะครับว่าจะมีกิจกรรมมาแจกอะไรเปิด โอ บี ที วันไหนนะครับผมใครเป็นแฟน Ragnarok เนี่ยต้องบอกเลยว่า เกมนี้เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่มารับชมคลิปสั้นๆมินิรีวิวกับ ThisisGame Thailand ครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ